สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดู GPS Tracker นะครับ ว่ามันจะติดตามรถของเรามาได้ยังไงนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องหาซิมการ์ดโทรศัพท์นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวดูนะครับ ก็เอามา ผมถอดจากในโทรศัพท์ของผมเองนะครับ ซิมการ์ดโทรศัพท์ธรรมดาเนี่ยครับ ไม่ได้ เป็นซิมการ์ดพิเศษอะไร ฮะใส่เข้าไปนะครับ ใส่แบตเตอรี่ นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาตัวเนี้ยครับไปซ่อนไว้ในรถ ตรงจุดที่สามารถ รับสัญญาณดาวเทียมได้ดีนะครับ ท่านต้องทดสอบด้วยตัวเองว่าตำแหน่งไหนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับ รอ สักประมาณ1 นาทีนะครับ แล้วก็ ทำการโทรศัพท์เข้าไป นะฮะที่หมายเลข ที่เราเอาซิมการ์ดใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้ ผมได้เอา GPS ไปซ่อนไว้ในรถนะครับ แล้วก็ รถเนี่ยจะต้องไม่อยู่ในอาคารนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในอาคารหรือว่า ในตึก อะไรพวกนี้มันจะรับสัญญาณดาวเทียมไม่ได้ นะฮะ หลังจากที่มันรับสัญญาณได้แล้วเนี่ยเราก็ แค่โทรเข้าไป นะฮะ พอติดแล้วเนี่ยเครื่องเนี่ยมันจะวางสายเองอัตโนมัตินะครับ จากนั้นก็ รอเห็นไหมครับมันก็จะส่ง SMS กลับมานะฮะ เห็นไหมครับ ที่ โทรศัพท์นะฮะมันก็จะมี lat long นะฮะแล้วก็ speed เวลาวันที่แล้วก็แบตเปอร์เซ็นต์ของแบตแล้วก็ ลิงก์ URL นะครับ ถ้าเราต้องการดูที่มือถือเรานะฮะ เราก็ต้อง ต่อ อินเทอร์เน็ตก่อนนะฮะ ตอนนี้รอสัญญาณ
Exclusive Interlude ของร่างกายคิมบอนแฟนคลับของหนุ่มคิมบอนนะคะพลาดไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ
สนับสนุนโดย
คลิกที่ลิงก์เนี่ยครับปึ๊บ แล้วก็คลิกที่ลิงก์นะฮะ เปิดด้วยแมป
และหวายก็อยู่กับเราที่นี่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
มันก็จะหาพิกัดตรงจุดนั้นให้ เห็นไหมครับ ตำแหน่งที่อยู่ มันก็จะโชว์ขึ้นมานะฮะ
เพลงใหม่ใช่ไหมลุคใหม่
แต่ถ้าท่านไม่มีโทรศัพท์มือถือนะฮะ เดี๋ยววิดีโอถัดไปผมจะ
อยากจะ
ทำสาธิตให้ดูว่าไอพิกัดที่เราได้มาเนี่ย ไปป้อนในอินเทอร์เน็ตแบบไหนนะครับ ก็คือเข้าเว็บ Google Map นะฮะ แล้วก็ป้อนพิกัดยังไง เดี๋ยว ต้องลองติดตาม ดูวิดีโอถัดไปนะครับ เดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาดู การ สั่งเป็นโหมดมอนิเตอร์นะฮะ
ที่เข้มข้นเหมือนเดิมแล้วนะคะก็คือเอาแนวอิเล็กทรอนิกส์ผสมผสาน
ก็คือ
เพลงแรกเพลงรักฉันอยู่
พิมพ์ SMS นะฮะ
แล้วเพลงนี้เนี่ยก็มี3 2 1 ใช่ไหมคะมา featuring ด้วย
แล้วก็
หลายคนอาจจะได้รู้ว่าหวายเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมงานกับ CJ กับป๊อปปี้
ส่งคำสั่งเป็นมอนิเตอร์นะฮะ
ไม่ได้มาลงอะไรสักทีอะไรอย่างเงี้ยอัลบั้มนี้หวายก็เลยขอพี่ๆเขาว่าอยากจะให้ 3 2 1 มาร่วม featuring กับเพลงรักฉันอยู่จริงๆแล้วเราเห็นว่าเราก็ออก
1 2 3 4 5 6นะฮะ แล้วก็ส่งไปที่ เบอร์ใน GPS นะฮะ
ไว้แล้วก็มีคนมา featuring ไว้เผื่อแบบเพลงใหม่จะเพลงหวายมา featuring ด้วยดีแล้วนะ
แค่นี้ครับ
เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
แล้วก็รอมันส่ง SMS กลับตอบกลับมาหาเรานะฮะ ว่ามอนิเตอร์โอเค นั่นหมายความว่ามันเข้าสู่โหมด ดักฟังได้นะฮะ
พี่ไงว่าหวายเนี่ยอยากจะให้อัลบั้มนี้หวายดูโตขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องเนื้อหาของเพลงหรือว่าแนวเพลงแต่ว่าเอาเป็น
โอเคครับ มันส่งกลับมาละ
ใส่เป็นเดรสแต่ว่าไม่เซ็กซี่หรือว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่หวานเกินไปคือเอาเป็นว่าให้ดูเท่ด้วยแล้วนอกจากเรื่องลุคแล้วค่ะ
เนี่ยครับ มอนิเตอร์โอเค ถ้าท่านต้องการที่จะเปลี่ยนกลับเป็น tracker ท่านต้องพิมพ์ tracker 1 2 3 4 5 6 แล้วส่งไปที่เบอร์อันนั้นนะครับ มันถึงจะกลับมาเป็นโหมด tracker เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว เราลองมาลองฟังดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเปิดวิทยุนะฮะ เพื่อที่จะฟังเสียง
แง่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เรื่องแนวของเพลงนะคะก็อย่างที่บอกได้คุยกับพี่ๆเขาแล้วก็บอกว่าอยากให้ดูโตขึ้นก็เลยได้กลายเป็นเพลงแนวนี้ เพลงเพราะว่าอะไร เพราะว่าทุ่มเทสิคะได้ดูมิวสิกวิดีโอหรือเปล่าทั้งท่าเต้นของแดนเซอร์แล้วก็ตัวหวายเองเป็นยังไงบ้างกับมิวสิกวิดีโอเล่าให้ฟังนิดนึง ไม่มีอะไรมากไม่ค่อยมี storyline ค่ะจะเป็นเกี่ยวกับการเต้นอย่างเดียวเลยนะคะซึ่งแบบยากมากจริงๆเพราะว่าไม่เคยเต้นในมิวสิกวิดีโอแบบนี้มาก่อนแล้วก็